สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้สาวขอนแก่นสิพาพี่พาน้องมากินตำแตงจ้า เข้าไปลงมือตำแตงกันเนาะจ้า มาจ้าพี่น้องมาลงมือตำแตงกันเลยจ้าอันนี้ก็ใส่พริกกระเทียมตำจนแหลกก็จ้า ตามด้วย มื้อนี้น้ำตาลปี๊บเมื่อจ้าใส่เป็นน้ำเชื่อมแทนก็ได้ ใส่เป็นน้อยนึง เขือเทศจ้ะ ยั่วยั่วยั่วเลยจ้ะ ยั่ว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  ตำให้น้ำนัวมันออกพี่น้อง นาวจ้า มะนาวตามลงไปเลยปื๊ดน้ำนาว แซ่บผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บน้อย ใส่หลายๆเลย น้ำปลาแดก ปื๊ด สีปลาแดกสีสันเป็นตาแซ่บ หอมห้วยห้วยพุ่นเลยพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อย โอเคค่ะ คือขึ้นหน่อยนึง น้ำลายแตกขาแล้วพี่น้องเอ้ย สีสันเข้าสิ ตาแซ่บ แตงใส่จ้ะ พากันกินข้าวไปเนาะพี่น้องมากินข้าวนำสาวขอนแก่นแล้วจ้ะ นี่สาวขอนแก่นกินตำบักแตง กับต้ม เครื่องใน จวดจัดจวดจัด ซิมแหน่ โอเคผ่าน รอบเดียวจบ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า เอาล่ะจ้ะพี่น้องตำแตงของเฮาก็เสร็จแล้วมาลงมือกินกันเนาะ จ้าตำแตง น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย กินนำกันแล้วจ้า จวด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  มาลงมือกินกันเลยจ้ะพี่น้อง กะสิมีตำแตงนะจ้ะ ตำแตงยั่วๆค่ะ เผ็ดๆจวดๆจัดๆแล้วก็สิเป็นต้มแซ่บจ้ะ ต้มแซ่บเครื่องในเนื้อ มีม้ามมีไส้ นี่จ้ะ ต้มแซ่บเครื่องในเนื้อ เปื่อยพอดีพอดีพี่น้อง ผักแกล้มก็สิมีพวกผักออร์แกนิกจ้ะ เรดิช ถั่วลันเตาจ้ะ พร้อมแล้วเราก็มาลงมือกินกันเลยนะจ้ะ มื้อนี้มาขอนแก่นจ้ะ มายามแม่ยามลูก ก็เลยได้กล่องข้าวใหญ่ <laughs> มื้อนี้บ่ได้อยู่คอนโดเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศแบบบ้านๆเลยจ้ะ บรรยากาศบ้านตัวเองเลยวันนี้ สดฮ้อนๆ ต้มสดฮ้อนๆแซ่บ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวมากินนำกันเลยจ้าพี่น้อง สาวขอนแก่นก็หายหน้าหายตาไป2 มื้อ ติดภารกิจจ้ะ บ่เลยลงคลิป หมดแต่แล้วเวียก ครับ เป็นหน้ามาก เข้ากันดีดี ต้มกับตำแตงตำหุ่ง เปื่อยพอดีพอดีพี่น้อง หมักแตงเผ็ดๆเจือดๆ แซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวบ้านกับของมือเปลี่ยนบรรยากาศ ภาพเสียงเป็นจังไดจ้าพี่น้องชัดบ่ บ่ชัดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยเด้อจ้ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย กินกันจ้ะ มาบ้านก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง ซื้อเป็นผักเป็นหญ้าจังซี่จ้ะ มันขอกันได้ อยากได้หยังก็ขอกันกินเอา แทบสิบ่ได้ซื้อกิน อยู่พัทยาเลยจ้ะ มีแต่แนวซื้อ ไล่ตั้งแต่ข่าตะไคร้เป็นต้นไป มีนี่ปลูกไว้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง แซ่บมันนัวนำกันนะจ้า ขอท่า หมูทวนนี่หวานกรอบ มันกับตำหุ่งตำแตงแซ่บ อันนี้บ่ตำหลาย สองหน่วย พูดอะ มีหอดเสียงเฮลิคอปเตอร์ ธรรมชาติแท้ <laughs> เสียงธรรมชาติบ่ได้ปรุงแต่งพี่น้อง บ้านนอก แต่เนี้ยแซ่บๆพี่น้องมากินนำกันเลยจ้า เริ่มมาจากพัทยาเมื่อเช้านี่แหละจ้าพี่น้อง มาแต่ รถออกตี 2มาฮอดนี่ก็ 4 โมงกว่า 4 โมงเช้า แซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ดทั้งแซ่บ จะคำแน่นะ คือแซ่บๆ มา เอาละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะจ้ะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้สาวขอนแก่นนำแน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจกันจ้ะ สวัสดีจ้า